มีคุณครูสองท่านฝึกนะมาสเตอร์คะแล้วก็ขออนุญาตอ่านรายนามก่อน
อ๋อเหรอ ครูอะไรบ้างครูอะไรบ้าง
อาบีททิติชยาบัณฑิตนะคะแล้วก็มิตรรุ่งทิวาประสงค์
ครูโอกับครู
ไม่ครูเอค่ะ
อ๋อครูเอกับครู
กับครูหมู
หมู
เป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะ
อ๋อเหรอครับ นักแสดงนะครับ
นักแสดงของเรามีอนุบาล2/2
ครับผม
กับ 2/3
สองครับ สองห้องรวมกัน
สองห้องรวมกัน
เยอะเยอะเต็มเวทีครับ
จำนวน
ทั้งหมด
45 คนค่ะ
45 ชีวิตในค่ำคืนนี้
ใช่ เด็กๆพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมนะอ้าว
ขอเสียงปรบมือก่อนดีไหมคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเรารักเมืองไทยครับ
เชิญค่ะ
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna boom airport there, I touchdown. It's ready, get ready for get on board. What? How about the music, man? How about the music, Mr. Taxi Driver? What, man? That's what I like, you know? I like to come up on the street in Thailand, in Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนั่นก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกภูมิใจอยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พลือไม่พลือไม่พลือรอยดีรอยดีชอบมองงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวชอบมองงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวเดียว
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแค่ของสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบลองลุงและลุง จะทำยังไง เที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดผมไม่มีกระตังก็ยังช็อปกระจุยกระจายก็เจ้าเลยก็เจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet in the sand. Wow! Where the beach there? Show me a taxi there.
Once upon a time. วันเดือนวันเดือนปี
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Yeah. What about you? I think so.
เฮ้ย What the man? What the go? What the man? What the man? What the go? Yeah. Oh yeah.
Wow.
Bye.
The end.
เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับระดับอนุบาล2ครับนี่4 ขวบ 5 ขวบนะครับถ่ายภาพได้เลยนะครับเป็นที่ระลึกของเขา
เชิญข้างหน้าเลยค่ะคนด้านหลังขึ้นข้างบนเลยค่ะ
นะครับนิดนึง
จะได้ถ่ายรูปอ่ะ
ขอถ่ายรูปนิดนึงนะนิดนึง
ขึ้นไปเลยค่ะ